นี่เรามากินอาหารร้านนี้นะคะ สวยมาก ดูดิ
Et du coup, la cathédrale, elle, elle est encore ouverte? J'ai vu les portes ouvertes, mais euh...
งดงามจ้า
Ah ok, super. On a le temps de se balader.
จะเป็นรูปภาพเนาะ ร้านอาหารนะคะ ร้านนี้นะคะ เอ้านูโกองอ้อ
Ah non, je vais prendre
อ่ะถ่ายให้ เข้าร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ นายกก็มาด้วยนะคะ คนดังๆของมา คือแบบคนดังๆของมากินข้าวร้านนี้
Aussi, j'ai enlevé le bout de table.
กินร้านอาหารจ้ะ
Euh,
Une cerise.
tu veux quoi?
เป็นอะไร
J'ai le classique, abricot, euh, ananas, euh, j'ai du fusti, coca, coca zéro, chouette,
สับปะรดดิ
je... Ananas, je vous apporte ça.
Merci. Attention. Alors attends. Donc alors attends, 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 attends.
จะกินอะไร
D'accord.
Et après, par contre, dans les desserts, c'est quoi?
Ça et tous les desserts sont compris dans le menu, vous voulez avoir tout de suite ou...
Ah ok, ok, ok. Euh, non, non, bon, on verra après.
Ok,
Et euh, bah, choucroute aussi.
เออคุณนี่
d'accord.
Trois poissons. Et moi, ce sera escargot et choucroute. Euh,
Trois poissons également.
ouais.
Très bien.
อันนี้ก็คือเบียร์เชอรี่นะคะ เบียร์เชอรี่นะคะ จะมีขนมปังให้นะคะ
C'est où tu vas dans...
บรรยากาศนะคะ
Il peut pas parler.
ตับห่านนะคะ มากินตับห่านกันนะคะ อันนี้หอยทากนะคะ แซลมอนค่ะ อันนี้คือฟริกนะคะ แล้วนี่คือตับห่านแล้วก็ขนมปังนะคะ อร่อยไหมคะ
Mm.
นะคะ เดี๋ยวมากิน
Bah, olive.
อืม
อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
อืมสองอัน
อืม ห่านนะคะ ฟัวกรากับฟริกเนี่ย เอ่อ ลูกมะเดื่อ มันเข้ากันมาก เบียร์เชอรี่นะ อร่อย แล้วก็เนี่ย กินเข้ากัน มาจ้า มาจ้าทุกคน
Tonton Philippe, il est
คือ ตับห่านก็เหมือนตับไก่อะ
Chaude.
ซูกุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินนะคะ ก็คือกะหล่ำปีดองนะคะ สวยมาก อร่อยมากค่ะ ไม่เปรี้ยวเกินไป ที่มันมีปลาสามอย่างรวมกันใน
Hmm.
มันจะมีปลาสามอย่างเลยนะคะ เราสั่งแบบปลาสามอย่าง เราไม่ได้สั่งแบบพวกไส้กรอกพวกเนื้อนะคะ ใช้เป็นปลาเอา คืออร่อยมาก ปลาแซลมอน ปลาเมรั่วอะไรไม่รู้ คือคนสั่งยังลืมเมนู ลืมชื่อปลา
มันไม่มีเขียนไง
อ๋อ อร่อย ข่าวนะคะ
Ah, mais je parle des poissons, hein.
แต่ไทยผ่านนะคะ เนี่ย
Vas-y.
นี่ นี่นะคะ ว้าว แม็กซี่ อันนี้ก็จะมีแอนก้อนนะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ
Ni nut glace, ni, นี่เป็น meringue. Ça, c'est du chocolat, hein.
คือทำน่ารักมาก ช็อกโกแลตนะ อ่านเสร็จแล้วก็คือต้องกินเหล้าตบท้ายนะคะ กินตบท้ายนะ
Genre, elle faisait des pâtisseries.
เอ้ย
Allez.
นี่ชื่ออะไรบ้าง ไม่รู้
Allez.
ไม่รู้ ไม่รู้
Moi, je laisse celui-là, hein.
Don't know จ้ะ แต่ก็โอเค นี่ คนดังมากินนะคะ พาชม เราก็เป็นคนดังมากินนะคะ อ๋อ เขาให้ลายเซ็นใช่ไหม นี่จ้า เฮ้ย ถ่ายไอ้ตรงนี้สิ ผมยืนอย่างเงี้ย
On monte la table.
ถ่ายตรงนี้ ไอ้ชอบตรงนี้ คือมาร์กอะ
Enlève-le.
หมดไปร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรนะคะ ร้านนี้คือดารามากินเยอะนะคะ คนดังๆมากินค่ะ